โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมยาฮูโอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Need for Speed Mobile นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาเป็นตำรวจนะครับผมเพราะว่าพี่อยากเล่นมากตำรวจไอ้โหมดตำรวจไม่ได้เล่นนานนะครับผมบอกเลยโคตรมันเพราะว่า part ที่แล้วพี่เล่นเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นเด็กแว้นนะเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวพี่จะมาเล่นเป็นตำรวจเลยไอ้พวกเด็กแว้นไม่ได้เกิดอะบอกเลยแค่นั้นแหละมาเดี๋ยวเรามาจัดเดี๋ยวพี่มาเลือกรถก่อนนะผมอันดับแรกเอารถลุงนะนี่รถลุงแม่งน่าจะแรงว่ะดูจากทรงแล้วน่าจะแรงนะคันที่สองเอาเป็นแลมโบคันที่สามนี่เอาเอ่อพี่อยากเอาแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยรถตำรวจอะอีกคันนึงเอาอะไรดีอะคันนี้หรอคันนี้ก็เท่อยู่นะ เอองั้นเอาคันนี้แทนแลมโบแลมโบเราเล่นไปแล้วนะเราเคยเล่นไปแล้ว แล้วก็อีกคันนึงเอาเป็นรุ่นอะไรดีวะเอาเป็นมัดแตงดีกว่านี่มัดแตงมอไซค์มันมันใช้ไม่ได้นะมอไซค์นี่ประมาณนี้ครับผมไป let's go นี่ <laughs> คลาสสิกคลาสสิกนะ มา ดูดิ เราจะไล่เราจะกำจัดไอ้พวกเด็กแว้นได้หรือเปล่าครับผมไม่ได้เกิดบอกเลยไม่ได้เกิดพวกมึงไม่ได้เกิด มา นี่เลยเกิดใกล้ๆไฟเลยนี่ ลงครับผม let's go boy
有街头车手正在撤离，扣押街头车手，
ตาแรกอาจจะเงื้อๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่
手段必须严厉。
ไล่ระบบก่อนเขาเรียกว่าอะไรไล่ปุ่มไล่ปุ่มเช็คปุ่ม
别忘了，谁才是规则的制定者。
ไปครับ หานะหาหา
你已登上直升机，
หาก่อนหาก่อนจ้า
继续完成行动。
อยู่โซนไหนเอ่ยอุ้ยอยู่ตรงนี้ข้างหลังฮะข้างหลังข้างหลัง ไปเลยไปเลย
目标位置已通报全体单位。
นี่อยู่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 นี่
你已锁定了高热度的车手，
โอ้โหแล้วก็ลง
请小心。
ยิงสวย โอ้โหไม่ได้ ไปครับ โอ้โหแล้วล็อกเป๊ะ ไอเวน อยู่นู่นครับอยู่นู่นอยู่นู่น
有攻击往撤离，已在地图中标记目标，对区域造成了不可挽回的损失，请赶往逮捕。
โอ้ด่านนี้แม่งยากจัด สวย สวยสวยสวย
目标已被电磁脉冲击中，车辆动力减弱，
เอาเอาเอาตายนะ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 
扣押车请行动。
ไม่ได้เกิดบอกเลยไม่ได้เกิด เจอ คนนี้ซิกแซกซิกแซกซิกแซกว่ะคุณดูสวย ซิกแซกซิกแซก
电磁脉冲成功对目标车辆造成了严重创伤，
ซิกแซกซิกแซกเอาโดนโดนโดนช็อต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 ไม่ได้เกิดนะนะไม่ได้เกิด
目标造成了重创，想办法扣下这辆车。
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิด
我发了紧急机关，
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดอะไรอะไร
各单位成功扣押和逮捕街头车手，做得很好，
สวย แตก โอ้โคตรง่ายโอ้แตกหนึ่งครับผมแตกหนึ่งเอาเรื่องเอาเรื่อง
做得不错。
สแกน
雷达系统成功搜索到街头车手。
นู่นฮะนู่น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 เลยนู่นเลย นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย
雷达系统成功搜索到街头车手。
เรากด F ครับผมเรากด F โอ้มันแตกไปแล้วโอ้โหอะไรวะ หาใหม่หาใหม่
目标位置已通报全体单位。
กำลังแข่งนะ ไอพวกเด็กแว้นกำลังแข่งกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเจอมันจะเจอ
有街头车手出现在警戒区，目标位置已通报全体单位。
ไหนวะ มันเป็นดาวเดียวอ่ะเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ย
你锁定了耐用度较低的车辆，给予。
เอาฟรีอย่างนี้ฟรีแตกโอ้โห ฟรี อย่างนี้ฟรี เจอรถลุงเข้าไปฟรี มีอีกไหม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  มีอีกไหมมีอีกไหมจ้ามีอีกไหมจ้าไปผมไปไปโอ้ยโอ้ยไปจะเจอไปจะเจอแวบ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  ดูดูแผนที่อยู่นะ ตามไป โอ้ยตำรวจตึงจัดนี่นี่นี่ลูกไฟ มาโอ้มันจะเจอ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  ล็อกเป้ายิงสวย โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไหนวะไหนวะนี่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  เอาโดนโดนดิอย่างนี้โดนดิช็อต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  ช็อตยาวๆยาวยาว ยิงยิง สวย เอาช็อตโดนโดนโดน โอ้มันจัดตำรวจนี่มัน แตกยัง ยังไม่แตก ยังไม่แตกยังไม่แตกเออแตกยัง ยังไม่แตกครับ ล็อกเป้ายิงสวย เออ โดนโดนโดนแตกโอ้โห เฮ้ยบอกเลยโคตรมัน รอเวลานี้มานาน ไอ้รถบรรทุกนี่คืออะไรวะพี่ไม่เข้าใจนะ ลองไปดูไหม อ่าโอ้โหเวลห้าแล้ววะ ยศห้าแล้ว แหมรถบรรทุกคืออะไรวะ
车手出现在警戒区，
มันไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
通报全体单位。
เนี่ยรถบรรทุกคืออะไรวะ โอ้นี่นี่นี่เจอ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  เจอครับเจอเจอเจอ ไป เอ้า โดนจำกัดละเขาเรียกว่าอะไรนะ มันโดน โดนกำจัด หาใหม่ครับหาใหม่หาใหม่ เรายังไม่พึงพอใจ เราต้องได้อีก อุ๊ยนี่ไงเจอ เจอเจอเจอ เอาอีกสักครั้งหนึ่ง โอ้โหแม่งขับเร็วจัด โอ้โหเร็วเกิน เร็วเกิน หมดเวลาโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ที่ว่าห้าแต้มยังไม่พอต้องเอาอีก นี่เจอแล้วข้างหน้าครับ เจอข้างหน้าข้างหน้า ตะเลิดแม่งเอ้ย
成行动。
โหดจังวะ ตะเวนล่าครับผมตอนนี้ นี่นี่นี่เหมือนจะเจอข้างหน้า เหมือนจะเจอข้างหน้านะฮะเหมือนจะเจอข้างหน้า หายไปอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ ตำรวจเยอะเกินรอครับรอรอหรือมันไม่มีแล้ววะ ออกไปเลยฮะ
各单位注意，
โอเคจบ
龙卷风警报已生效。重复，
ห้าแต้ม
龙卷风警报已生效。
นอนเนาะ หวานเจี๊ยบ ตำรวจนอกเครื่องแบบ ต่อเลยครับผม รออะไรล่ะ ลงตรงนี้เลยนี่ฮะนักแข่งมันกำลังมาเฮ้ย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  เร็ว
扣押街头车手，手段必须严厉，别忘了谁才是规则的制定者。
ไปครับ นี่ฮะ
你已登上直升机，请继续完成行动。
ไปครับไปครับครับเร็วๆเร็วมันจะเสร็จก่อน เสร็จแล้วโอเค ไปพอดีฮะ เอานี่ก่อนไหมเอาไอ้นี่ก่อนไหมเอาไอ้นี่ก่อนไหม นี่เอาไอ้นี่ก่อนไหม วอดิเพื่อน
有街头车手正在撤离，
วอ
请前往追击。
โอเคมันแตกอะ รอครับผมนู่นโซนนู้นเลยนะ
有街头车手正在撤离，请前往追击。
ไปครับ เดี๋ยวกูล่อเอง ไอ้ดาวไฟเนี่ยมันเก่งแค่ไหนวะ
有街头车手正在撤离，请前往追击。
มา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 โอเคมุ่งหน้าหามามาหาเราละ
请注意，
โอเคสวย
你锁定的公敌之王正在撤离，逮捕成功能获得额外奖。
สวย อืม ชนคือคนที่ใช่
成功撞击目标，对目标造成严重损伤。
สวย แตก
脉冲成功命中，
โหจอกนี่จอกจอกจอกมากจอกมากบอกเลยดาวไฟเนี่ย
创造成二级重创，想办法扣下这辆车。
เพื่อนดาวไฟเนี่ยเพื่อน ดาวไฟเนี่ยเพื่อนดาวไฟเนี่ย สวย
目标已被电磁脉冲击中，
ขอได้ปะ
车辆动力减弱，甚至不
กูขอได้ปะ
成功之王已逮捕。
ข้างหน้ามีครับผมข้างหน้าข้างหน้า สอง ถ้าเราฆ่าหัวหน้ามันได้อะเขาเรียกว่าอะไรนะบอส the boss the boss ได้กี่ดาววะ
你已锁定了高热度的街头车手，
อุ๊ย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 เจอเจอเจอ
请小心。
สวย วอหาเพื่อน โหมีการพรางตัว พรางตัวหรอพรางตัวหรอดาวไฟหรอ โหล็อกหลบดีว่ะล็อกหลบดีว่ะ หือล็อกหลบดีจัด ยิง ไม่ตรงไม่ตรงโอเค
目标已被电子脉冲击中，
ชนชนเอาแตกแตกไหมแตกไหมแตกไหม
车辆动力减弱，扣押成功率车手重创。
แตกไหมแตกไหมจานแตกไหม จานแตกไหม โอ้ยโอ้มาล็อกหลบได้ ไหนวะ โอเคยิงสวยโดนอยู่ โอ้ยเชี่ยบุกน้ำ บุกน้ำลุยไฟบุกน้ำลุยไฟ บุกน้ำลุยไฟ บุกน้ำลุยไฟรถพี่แรงโทษทีน้องรถพี่แรง รถพี่แรงรถพี่แรงน้องรถโอ้โหมันป้องกัน
街头车手成功抵抗住王的攻击，请专员们继续寻找机会。
ป้องกัน เออ โอ้โหออกไม่ได้ควยเอ้ย
队员。
แม่งเอ้ยโดนล็อกหลบหัวร้อนเลยอดได้นะฮะมารอตรงนี้นะ รอตรงนี้รอตรงนี้ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
目标已被电子脉冲击中，车辆动力减弱，这是扣押成功率最高的时候。
เจอเจอเจอกู เจอกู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 
街头车手成功抵抗住王的攻击，请专员们继续寻找机会。
เก่งแค่ไหนวะ ล็อกเป้ายิงสวยแตกหนึ่งอือ
电子脉冲成功命中，马上使用扣押环或撞击目标。
ไปต่อ ช็อต โอเคเก่งเหรอ
地图中标记了特定的攻击之王，目标严重危害热湾的秩序，请逮捕严重刑犯。
โอ้โอ้ก็เก่งอยู่นะ ล็อกเป้ายิง เฮ้ยไกลแค่ไหนวะเราตามได้
目标已被电子脉冲击中，车辆动力减弱，这是扣押目标已经重创，继续维持攻。
ไอ้ เออ แตกก็เหรอโอ้อะไรวะ
正在撤离，请前往追。
ง่ายเกิน The Boss ครับ The Boss นี่ The Boss อยู่นี่
您已登上直升机，请继续完成 行动。
The Boss The Boss นี่ไอ้มงกุฎสีทองนี่เดี๋ยวเจอ เจอเดี๋ยวเจอ ล้อไหนแล้ววะ
您的转运卡车被挟持了，请尽快夺回。
โหมันอยู่ใต้ถุนนี่ด้วยไหม โอ้ยหายแล้ว อะไรวะ โอ้ หน่อมแนมจัด ตำรวจ ไม่ได้เรื่องเลยอยู่ตรงไหนมีอีกไม่มีแล้ว ล้อมันแข็ง
留意地图，
นู่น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 
有攻敌之王要撤离，请优先攻击重点目标。
โหโซนนู้นเต็มเลยวะ
有街头车手出现在警戒区，
ไปเร็ว เร็วๆให้ไว
目标位置已通报全体单位。
นู่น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  โอ้โหแตก ยังมีอีกลำมีอีกลำ มีอีกลำอยู่นี่ สวัสดีจ้าจ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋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 โอ้มันแตกก่อนหรือไงวะอะไรวะ ตำรวจอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยตำรวจอ่ะ ยิง
电子脉冲成攻击中，马上使用扣押环或撞击目标。
ชน
车手成功抵抗住我们的攻击，
จะไปไหนมึงจะไปไหนมึงป้องกันเหรอฮะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยรถอะบล็อกไว้หนู
请队员们车手已遭受一级重创，
<laughs> บล็อกไว้
街头车手的干扰器命中了特遣追击队，攻击系统已下线，你得等一会儿才能继续追击了。
บล็อกไว้ จริงสวย
目标已被电磁脉冲，目标车辆
ชนดิชนดิอย่างเงี้ยชนดิอ๋อช็อตช็อตอ๋อช็อตช็อตแตกครับผมโอ้โหง่ายดายมากจังหวะนี้
进来，顺利升为精英，你可以继续提升追击等级，横扫所有街头车手。
ชิวๆ ไปต่อ โซนนี้ครับนี่ กำลังเดือดเลยตรงนี้กำลังเดือดกำลังเดือดตำรวจทันไหม มันจะไม่ทันนะอันนี้มันจะไม่ทันนะตำรวจโอ้
目标位置已通报全体单位，
ยเจอดาวไฟเจอดาวไฟเดี๋ยวค่อยออกนะ
有街头车手正在撤离，前往追击。
เอาสักอักสิบเอายศสิบนะเดี๋ยวเราค่อย ค่อยออกค่อยออกห้อง กำลังมันกำลังมันโอ้ยอะไรวะตำรวจแม่งหน่อมแนมจัด ตายเหรออ๋อโอเค หมดยัง โอ้โซนนู้นโคตรเยอะเลยอะโซนเนี้ย เยอะจัด ตรงไหนตรงไหน เร็วๆเวลากูจะหมด โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหหน่อมแนมเกิน ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะโอ้โห พอพอห้าดาวพอ
行动结束，你这次的表现获得了总部的嘉奖。
นี่สุดยอด ตำรวจนอกเครื่องแบบ เดี๋ยวเราหารถที่มันคล่องๆอ่ะมีป่ะวะที่มันเลี้ยวง่ายๆคันนี้ใช่ป่ะ อ่ะเราลองคันนี้ดู คันนี้น่าจะเลี้ยวง่ายนะเหมือนเคยเล่น นี่เลยนี่ใกล้ๆ
扣押街头车手，手段必须严厉，别忘了谁才是规则的制定者。
พวกกำลังแข่งนะ
我们的转运卡车被挟持，
ห่วย
请尽快夺回。你已登上直升机，
เอาคอปเตอร์ไปแล้วกัน
请继续完成行动。
คอปเตอร์ก็ช้าช้า
你已锁定了高热度的街头车手，请小心应对。
สวย โอ้ยมันกัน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  เพื่อนมันกันมันกันเคบล็อกมันไว้
街头车手成功抵抗住我们的攻击，
บล็อกมันไว้บล็อกมันไว้
请队员目标已经重创，继续维持。
บล็อกมันไว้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 โอ้โหดาวทองชอบชอบ
街头车手的干扰器命中了特遣追击队，攻击系统已下线，你得等一会儿才能继续追击了。
เป้ง สวย
目标已被电磁脉冲器对目标造成二级
อืมมามึงเจอกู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 
总部会为优秀的
แตกแล้วนะฮะโอ้โห
投入更多资源。
หน่อมแนมจัดโอ้ยข้างๆมี
有街头车手正在撤离，请前往追击。
ข้างมีข้างมี วิขับง่ายอยู่รถคันนี้ขับง่าย เอาหาย โอ้อะไรวะ บินต่อ
登上直升机，请继续完成行动。
จอกเกิน นี่เองนะฮะโอ้โห ไกลจัด
目标位置已通报全
เร็ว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 มันใกล้เสร็จแล้ว เออแปดคันนะแปดคัน ข้างหน้าแปดคัน ข้างหน้าแปดคันข้างหน้าแปดคัน เดี๋ยวล็อกเป้าแล้วยิงเลย โอเค
有街头车手出现在警戒区，
อ้าวไม่มีเหรอ ไม่มี อะไรวะ
有街头车手出现在警戒区，
นี่ไง
目标位置已通报全体单位。
นู่นนะอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น รอตำรวจมันวอไงตอนแรก อยู่ไหนวะ สวย
街头车手
ไหนคันไหนอะคันไหนอะนี่นี่อ๋อมอไซค์
队长，我可以用装甲车来支援你了。
มอไซค์มอไซค์
撞烂这群家伙！电磁脉冲
กันหนอกันหนอกันหนอ
或撞击目标。
มอไซค์แล้วไงฮะมันใช้สูตรเราเว้ย ไอ้นี่มันใช้สูตรเรา มันใช้สูตรเรามันใช้สูตรเรามันใช้สูตรเรา มันใช้สูตรเรามันใช้สูตรเรามันใช้สูตรเราเหรอฮะ ฮะมันใช้สูตรเราเหรอ ไก่แตกแล้วเว้ย ไก่แตกแล้วเว้ย สวยยิงแตกแตกไหมเป้ง <laughs> บอกเลยรถกูโหดรถกูโหด
新装备
ขับโคตรง่าย อะไรครับ ตรงไหนอีก รอรอ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอไปไหนทำไมไม่มา <laughs> รอครับผมรอรอเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเมืองนะน่าจะมีผมอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะ โดดข้ามฝั่งได้ปะ โดดข้ามฝั่งได้ปะกูโหดโอ้โหไม่ก็อด เดี๋ยวรอครับผมรอรอ
请前往追击。
สี่สามสี่วิ โอ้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 อยู่นี่อยู่นี่ โอเคอยู่นี่ ปักหมุดปักหมุด ปักหมุดแล้วก็ไป เว้าแล้วก็ไปเว้าแล้วก็ไปเว้าแล้วก็ไป เว้าแล้วก็ไปครับผม
你已登上
ต้องข้ามฝั่งวะ
请继续完成行动。
อยู่ตรงนี้นะ <laughs> โอเค สแกนจุด
雷达系统成功搜索到街头车手。
นี่ฮะเดี๋ยวเราดักอยู่ตรงนี้เลยอ๋อเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอปลาเค็มมันจะเจอปลาเค็มนะอันนี้เหมือนจะเจอปลาเค็ม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับ รอที่เดิมนี่รอตรงนี้ เดี๋ยวมันกำลังมามันกำลังมา
雷达系统成功搜索。
到街头车手。
เนี่ยกำลังไล่มากำลังไล่มา โอ้ตรงนู้นดาวไฟวะ นี่เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะ
雷达系统成功搜索到街头车手。
รอนะรอนะ โอเคมาแล้วหนึ่ง
你锁定了高热度的街头车手，请小心应对。
ดาวไฟด้วย เจอกูแน่
目标已被电磁脉冲击中，车辆动力减弱，这是扣押成功率最高的时候。
ดาวไฟด้วยดาวไฟด้วยตำรวจ ตำรวจตัวตาตำรวจตัวตา ตู
街头车手的干扰器命中了特警侦缉
้ย โหโดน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 
攻击系统已下线，
ตำรวจ
一会儿才能继续。
โอ้โหยเอ้ย มึงนี่
电磁脉冲成功命中，马上使用扣押环或撞击目标。
บังกู อะไรหวัดดีจ้าหนุ่มหวัดดี
街头车手已遭受一定创伤。
โอเคไม่เลี้ยวด้วยตรงด้วยโอเคหนุ่ม โอเคหนุ่มอะไรล่ะหนุ่ม หนุ่มหนุ่มจะไปไหนหนุ่ม หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม
目标已被电磁脉冲击中，车辆动力减弱，这是扣押成功率最高的时候。
หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม หนุ่มจะไปไหนหนุ่มหนุ่มจะไปไหนหนุ่มตำรวจแม่งเอ้ยเกะกะชิบเป่ง เป้ง
锁定的目标
สวย
电磁脉冲成功命中，马上使用扣押环或撞击目标。有街头车手正在撤离，请前往追击。
ช่วยช่วยกัน โอ้ข้างหน้ามี ข้างหน้ามีปลาเค็ม
有街头车手出现在这片区，
ข้างหน้ามีปลาเค็ม ข้างหน้ามีปลาเค็ม
目标位置已通报全体单位。
โอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหน
你锁定了高热度的街头车手，请小心应对。
สวยยิงไปหนึ่งดอก
目标已被电磁脉冲击中，
ตามมันไป
车辆动力减弱，这是扣押成功率最高的时候。街头车手的干扰器命中了特警追击队，
โอ้โดนช็อตโดนช็อตอยู่ระบบใช้งานไม่ได้
攻击系统已下线，
ระบบใช้งานไม่ได้
你的目标已经动作，
ระบบใช้งานไม่ได้โอ้โหแม่งตั้งแก๊งกำลังแข่งกันเลย
维持目标车辆未来。
<laughs> เป้ง เอาแตกแตกไหม
脉冲成功命中，马上使用扣押环或撞击目标。
แตกไหมแตกไหม แตกไหมแตกไหมโอเคไม่แตกได้เดี๋ยวกูจัดให้ เดี๋ยวกูจัดให้แค่นั้นแหละ
扣押高热度的街头车手，做得很好。
<laughs> ไอ้พวกไหนกำลังตั้งแก๊งกันเลยอะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แม่งกำลังตั้งแก๊งแข่งกันเลยอะ ต่อต่ออยู่ตรงไหน เร็ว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  นี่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 พวกนี้กำลังแข่งพวกนี้กำลังแข่ง ตามตูดไปครับผมตามตูดไป โอ้ยตามตูดไปตามตูดไปตามตูดไป ตามตูดมันไปฮะตามตูดมันไป <laughs> ตำรวจก็แข่งอะฮะ <laughs> โอ้โหเหินด้วยว่ะเหินเหินก็มาเอากูเหินด้วยกูเหินด้วยเอ้าไปไหนจ้าไปด้วยจ้า <laughs> ไปไหนจ้า เอ้ยโดนดังเรื่องอ้าวโดนโดน
你锁定了高热度的街头车手，
ไหนจ๊ะ ไหนไหนโอเคนู่นนู่นข้างหน้า
请小心。
โอเค ข้างหน้าครับผมข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า ตำรวจมาตำรวจเร็วๆด่วนมอไซค์วอหนึ่งเรียกวอสอง มอไซค์ด่วนเลย ยิงหนึ่งสวย
电磁脉冲成功命中，马上使用扣押环或撞击目标。街头车手遭受重创。
มอไซค์มอไซค์ เรียกว่าหนึ่งเรียกว่าสอง สวย สกัดมัน
目标已被电子脉冲
ไปเร็วมอไซค์
车辆动力减弱，这是扣押成功率最高的时候。
เออ
街头车手的车辆遭受了
เออแตกไหม เออ
活力升，得要起身追。
แตก อีกคันหนึ่ง
雷达系统成功搜索到街头车手。
หืม โห ดาวแปดแล้ววะ ได้อีกอยู่อีกห้าอีกยี่ห้าสิบวิ ห้าสิบวิอีกคันนึงได้อยู่ ข้างหน้า ข้างหน้าเหมือนจะมีปลาเค็ม ข้างหน้าจะมี
你已锁定了高热度的街头车手，请小心应对。
หืม
街头车手成功抵抗住我们的攻击，请队员们继续寻找机会。
หืม หืมหืมคันนี้ตึงคันนี้ตึง คันนี้ตึง โหมีวางกับดัก
街车内系统暂停。
มีวางกับดักด้วยโอเค ตำรวจอยู่ไหนอะ สวย
电子脉冲成功命中，
โหคันนี้ตึงจัด
马上使用扣押环或撞击目标。
ตึงจัดตึงจัด
对目标车辆造成了一级重创，成功。
รถเราจะระเบิด หืมเร็วๆ สวย
街头车手成功抵抗住我们的攻击，
โอ้ยป้องกันเว้ยโหคันนี้ตึงคันนี้ตึง
请队员们继续寻找机会。
คันนี้ตึงตำรวจ โอ้โหอยู่ไหนวะ ตำรวจเร็วๆ
锁定的目标逃脱了。
โอ้โหไม่ทันวะ เว้ย
街头车手出现在警戒区，目标位置已通报全体单位。
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไร ได้เก้าเว้ย สวยงาม โคตรมัน รอบนี้มันขับง่ายไงรถคันนี้มันขับง่ายนะ มันดิฟง่ายอ่ะ <sighs> โอเคครับผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบอกได้เลยว่ามันมากๆ <laughs> ชิวๆนะคลิปนี้ มันจริงๆดูเดือดบอกเลยไอ้พวกเด็กแว้นนั้นไม่ได้เกิดอะแค่นั้นแหละโอเคผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายยาฮู